จะรู้ได้ไงว่าคนคนนี้ไม่ใช่สำหรับคุณ ข้อหนึ่ง ไม่เคยเป็นผู้ให้ ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่สามารถไปตลอดรอดฝั่งได้ ไปกันรอดได้เนี่ย จะต้องเป็นความสัมพันธ์แบบสองทางนะคะ ก็คือเป็นทั้งผู้ให้ที่ดี แล้วก็เป็นทั้งผู้รับที่ดีด้วย แต่ถ้าความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบทางเดียว ก็คือคุณให้เขาแต่เพียงฝ่ายเดียว เขาไม่เคยให้สิ่งใดๆตอบกลับกับคุณเลยนะคะ แสดงว่าคนที่คุณคบอยู่ตอนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ เป็นคนที่ไม่ใช่สำหรับคุณ ไม่ใช่คนที่คุณกำลังตามหานะคะ ถ้าคุณเนี่ยฝืนคบต่อไปเนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่าอุ๊ย ทำไมความสัมพันธ์แบบนี้ฉันโดนเอาเปรียบนะ และคุณเนี่ยก็จะรู้สึกว่าคุณรู้สึกแย่มากๆ ดังนั้นเมื่อคุณเจอความสัมพันธ์แบบนี้ ควรจะเดินออกจากความสัมพันธ์แบบนี้จะดีกว่านะคะ ข้อสอง ฉันถูกเสมอ ถ้าคนที่คุณคบอยู่ตอนนี้นะคะ เวลาที่เขาทำอะไรผิดพลาดเนี่ย เขาไม่เคยคิดว่าเขาทำผิดเลย เขาคิดว่าตัวเขาเองอ่ะถูกเสมอ และเวลาที่คุณเนี่ยแสดงความคิดเห็นต่างๆ เขาก็ยังต่อต้านความคิดเห็นของคุณด้วย แสดงว่าคนคนนี้ไม่ใช่สำหรับคุณนะคะ ถ้าคบกันไปเนี่ยก็ต้องมีอันที่ขัดแย้งกันแน่นอน เพราะเขาคิดว่าเขาเป็นศูนย์กลางของโลกใบนี้ เขาเอ่อถูกเสมอนะคะ ความสัมพันธ์ที่ใช่นะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่ถึงแม้จะมีเรื่องขัดแย้งกันเนี่ย ก็จะไม่มานั่งแบบว่า เอ่อพูดว่าอุ๊ยฉันถูกนะ ฉันผิดนะ แต่จะมานั่งประนีประนอมผ่อนปลนนะคะ ด้วยเหตุผลด้วยความเข้าใจ แบบนี้ถึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ข้อสาม เต็มไปด้วยพลังงานลบ ถ้าคนที่คุณคบอยู่นะคะ เขามองโลกในแง่ร้ายตลอด เห็นก็อะไรก็ติตลอด แล้วก็คิดลบพูดลบ แล้วก็อะไรก็โมโหร้ายตลอดเวลาเนี่ย คนแบบนี้เมื่อคุณอยู่ด้วยเป็นนานๆ คุณจะรู้สึกว่าพลังงานของคุณเนี่ยก็จะตกด้วย และคุณก็จะกลายเป็นคนคิดลบแบบเขาเช่นเดียวกัน ไม่มีใครนะคะที่จะอยู่กับคนคิดลบเนี่ยไปนานๆนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ที่ดี คุณต้องอยู่กับคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ เขาคิดดี พูดดี ทำดี สนุกสนานร่าเริง คุณจึงจะมีความสุขที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ และนี่ก็คือนะคะ วิธีสังเกตว่าคนที่คุณคบอยู่ตอนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณไหม คือคนที่คุณตามหาหรือเปล่า ลองเช็คดูนะคะ สาวๆหนุ่มๆว่าคนที่คุณคบอยู่เนี่ยมีตามข้อไหนบ้างนะคะ